ไป แปดสิบห้าครับ เก้าสิบห้าแปดสิบห้าที่เก้าสิบครับ ทีมงานของเทพไทยแลนด์ ย่อยลงมาได้พี่น้องเด้อ เอาหมายไปทางด้านทิศใต้ของกรรมการจับเวลาพี่น้องไปทางด้านทิศใต้ของพี่น้องตลาดหุ้นคือกัน ครับทีมงานของเทพไทยแลนด์ เป็นบั้งไฟหมื่นครับ เหลือตั้งไว้เทียบสามร้อยเลยครับพี่น้อง เอาละครับ ตอนนี้กำลังสีพรเกี่ยวควนแล้วพี่น้องตีนซ้ายเหยียบคาดแล้วครับตีนขวาเตะเบรกแล้ว ก็ล่อหางเบรกหางเจ้าของไว้ช้าๆเลยครับ หางสีกุ้งตรงไม่ดามนี่พี่น้องฝากไม่ดามนิดนึงแหละครับส่งไฟ สกิดไปตนไฟจังหวะแรกเลยพี่น้อง แล้วครับเป็นทีมงานของกับเทพไทยแลนด์ ครับไฟนั่นดับแต่ว่าควรติดตามจะมาเป็นดับใส่หัวเป็นตัวอย่างหมุนตีวงกลับหลับสู่เจ้าของในพี่น้องเด้อ จากที่ว่าเทพไทยแลนด์ก็ลงคือกันพี่น้องทำไม่ได้ได้ สามร้อยยี่สิบเจ็ดวินาทีเทพไทยแลนด์ครับ